หนุ่มน้อยหน้ามน ลายแค้นเป่า มา สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปักหมุดให้ก่อนเนาะ อ่ะ วันที่เก้าปังๆนะครับ ขอบคุณค่ะ เออ มีแต่กระแสวันที่เก้าดีมากเลยค่ะทุกคน วันที่เก้านะคะ เสียงอีสานนะคะ ใครอยากที่จะ รับ รับ เอ่อ รับทราบคิวงานหรือความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ เข้ากลุ่มแอนแฟนคลับได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้แอดมินบีบีตอบให้นะคะว่าใครแบบ สนใจเข้ากลุ่มหรืออะไรยังไงนะคะ เมื่อวานรอฝนตกใช่ใช่ ตกแรงมาก ตกแรงมากจนแบบ จน มัน เลือดโตนะคะ ทุกไฟแบบ มันก็จะชอบตกเวลานี้แหละ ทุกคนมันเป็นเวลาเดิม สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ สู้ค่ะ สวัสดีพี่พีท ขอบคุณพี่พันลบ รอในกลุ่มระเบียบเจอกันเลยวันนี้ชุดพี่ลบออกงานแน่นอนนะคะ แล้วก็ อืม มงกุฎเราเอามาหรือยัง มาแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
แล้วจ้า
ไม่มีอะไรลืมเนาะ
บ๊ายบาย
ไม่ต้องเสียดายนะคะ วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปโชว์เปิดที่สาวน้อยนะคะ ใครผู้ใดที่ซื้อบัตรแล้ว อยู่ในกลุ่มสาวน้อยก็คือเบิ่งพอกันแน่นอน สองทุ่มมื้อนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตามไปที่ระเบียบวัฒนศิลป์กันต่อนะคะ กลุ่มปิดนะคะ เจอกันแน่นอนนะ อันนี้บ่ได้แต่งหน้าได้ขอใส่ฟิลเตอร์หน่อยจักหน่อยนะคะ เอ่อ สิว่าอิหยังวะ ลืม ค่ะครู <laughs> หนูกำลังตอนนี้ก็จะถึงบ้านแพงค่ะ แล้วก็แต่งหน้าประมาณหกโมงครึ่งนะคะ รอช่างมา แล้วก็ตามไปที่ระเบียบต่อค่ะ เอฟ ซี จากสงขลาขอบคุณค่ะ แล้วก็กลุ่มปิด ไม่ไม่ได้จ่ายตังค์นะให้ดูฟรีนะคะ แต่ว่าต้องเข้ากลุ่มเนาะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเพจที่สร้างมาอ่าให้ให้ให้เฉพาะกลุ่มนะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะคะไลฟ์สด Happy Birthday แอนนะคะ ก็คือมี นี่แหละ ฟังเพลงจากแอนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีศิลปินรับเชิญ ไม่ไม่มากไม่น้อยเนาะเออเอาที่เชิญได้นะคะ ก็ เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละนะคะกะกะกะมาเปิดคอนเสิร์ตก็ชมฟรีนะคะ สามารถเข้ากลุ่มได้เหมือนกันนะ มีลิงก์ ชมฟรีนะคะ ไม่จ่ายตังค์สักบาทนะคะเออคืนกำไรให้กับทุกคนค่ะ เจอกันที่ระเบียบขอบคุณค่ะ แสดงบทอะไรไม่บอกค่ะ ต้องรอดูนะคะพี่ เดินทางทันค่ะ อยู่ใกล้ค่ะ ไม่ไกลค่ะ ไม่เกินความสามารถนะคะ อืม ไม่เกินความสามารถนะคะเพราะเกินความสามารถของ ต่อให้ไกลกว่านี้เราก็เคยวิ่งมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนเสียดาย featuring กับน้องลำไยมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมีมีมาอีกรอบนึงแน่นอนนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ มาชี้แจงให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่ฝากมาลัยออนไลน์มาให้ ยังไม่ได้มีโอกาสคล้องสักทีไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เออ อยู่นนท์ช่วงนี้ดูโควิดออนไลน์ตลอดได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ ต้องดูออนไลน์นี่แหละเนาะอืมนะคะ เข้ากลุ่มไปแล้วขอบคุณค่ะ ยังเดี๋ยวมีอีกค่ะ เดี๋ยวมีอีกนะคะ เดี๋ยวมีอีกแน่นอนนะคะ โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะพี่พีทขอบคุณที่อวยพรนะคะ ขอบคุณพี่พีทมากๆ ครบรอบ ปีนี้ครบรอบยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าขวบ ไม่ใส่เขาบอกขวบเถอะ ยี่สิบเก้าขวบค่ะยี่สิบเก้าปีเต็มค่ะมื้ออื่นนะคะ ที่ได้ อ่า เกิดมาบนบนโลกนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของแอนก็จะรวบรวมนะคะ อ่าเงินที่หลายๆคนโอนโอนมาทำบุญกับเราเนาะนานแล้วเนาะก็คือพรุ่งนี้แอนจะถวายสังฆทานก่อนตอนเช้านะคะอยู่บ้านมีบุญประดับดินพอดีค่ะพี่น้องกลับไปกะได้ไปเฮ็ดบุญ นำนำนำพี่น้องแล้วก็อ่า บ่ายเนาะบ่ายคุณแม่คุณยายคุณตานะคะแล้วก็ร่วมไปถึงตอนช่วงประมาณตอนบ่ายนะคะบ่ายโมงเราก็จะเดินทางไปบริจาคน้ำพร้อมกับของใช้นะคะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนนะคะก็คือไปบริจาคของช่วยเหลือผู้ป่วยที่รักษาติดโควิดนะคะแล้วก็อยู่ที่นั่นแล้วก็ญาติด้วยที่ที่ที่ไปเฝ้าอะไรประมาณนี้นะคะกะ เดี๋ยวเขาไปบริจาคกันก็คือพรุ่งนี้ทำบุญด้วยแล้วก็ช่วงเย็นนะคะแอนก็ให้ทุกๆคนชมไลฟ์สดฟรีก็คือนี่แหละค่ะคืนกำไรให้กับทุกๆคนนะคะรับชมเต็มเต็มอิ่มกันแน่นอนแต่ก็คือแบบเป็นเป็น feel บรรยากาศแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นคนคอนเสิร์ตอะไรมากมายนะคะกับเป็นร้องเพลงฟังไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆอ่ะมันจะต้องออกสิวันที่หนึ่งอ่ะกันยาน่ะแต่ว่าวันที่สิบหกต้องรอซื้ออีกทีหนึ่ง เอาไปคล้องพร้อมกับต้าหยองได้เลยค่ะพี่นงนุช อัน มันบ่หลายแล้วบ่หลายซ้ำเต้าหยองอยู่แล้วประเด็น ใครจะดูหมอลำวันที่เก้าหมอลำสตอรี่แจกบัตรอยู่เด้อจ้าได้เลยทุกๆคนใครอยากได้บัตรฟรีเข้าไปที่เพจหมอลำสตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่จัดจัดกิจกรรมดีๆมาแจกบัตรให้พี่น้องเพราะว่าบางคนช่วงนี้แอนสิบอกว่าอัน ไลฟ์สดมันหลายกลุ่มเนาะบางบางคนก็อาจทุนอาจจะแบบว่าบอบอบอได้มีสื่อเบื้องทุกรอบขนาดนั้นนั่นสิแม่อืมนะคะ ขอบคุณคุณแม่สัจจาด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาใจช่วยขอบคุณแม่นิดนะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญค่ะทุกคนแอน มางานกับให้ทีมงานเตรียมของเตรียมหยังไว้ถาแล้วเนาะมาที่นี่ก็คือมืออื่นกะ มือนี้ก็สิอาจจะได้นอนนิดนึงอ่ะล่ะเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เต็มวันวันนี้ก็ก็คือนอนเยอะอยู่แต่คือพูดถึงว่าพรุ่งนี้ก็ ก็จะไม่ได้นอนเพราะเราต้องไปถึงบ้านก็ประมาณตีห้า ตีห้าครึ่งประมาณนี้บ่เกินหกโมงเช้าพอหกโมงเช้าต่อไปจังหันน้ำเพิ่นแล้วไปวัดแล้วแตะเช้าอืม ไปวัดเช้าในรอบ หนึ่งปี <laughs> บ่ได้ตื่นจักเที่ย เหนื่อยแน่บ่งานหลายเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่ว่าดีกว่าไม่มีงานเออ มันโชคดีมากๆที่โควิดไม่สามารถทำอะไรเราได้ มันโชคดีมากๆที่ทำให้เรายังมี ไปหน่อยไปหลายเฮาบ่ได้ว่าแต่ว่ายังโชคดีที่ว่าเฮาได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮารักแล้วก็ มันทำมันทำให้ทุกคนได้เห็นเราอยู่ตลอดเวลา ก็แค่นั้นเองนะคะจะได้แบบ ไม่ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรจะต้องไม่ได้แบบว่า เงียบไปหายไปจังซี่แหม
ผมยังไง
ให้ผู้จัดการขับรถดีๆ ผู้จัดแจง
แจกแจงชีวิต
เฮ้ยสาวจวงไหม สุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะพี่อุษา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ ถ่ายรูปนะคะมาให้พี่น้องแล้วก็เฮ็ดบุญที่สำคัญก็คือเป็นเป็นเงินทุกบาทที่ที่เราทำบุญก็คือเงินมาจากทุกๆคนนะคะทุกครั้งที่แอนได้มาลัยหรือว่าทุกครั้งแอนได้แอนไปงานแอนอะไรมาแอนจะแบ่ง จะแบ่ง ส่วนหนึ่งไว้ทำบุญอยู่แล้ว มันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีจะมีบัญชีที่เอาไว้ทำบุญอยู่แล้วนะคะ ก็ก็ก็ เป็นการเสริมบารมีเจ้าของไปเรื่อยๆเฮ็ดบุญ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  เนาะพี่น้องก็ได้บุญนำแอนพร้อม แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนให้แอนมีวัน